สวัสดีครับผมแจ็คนิสสัน ช.เอราวัณนะครับผมกาญจนบุรี จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีครับผมแจ็คนิสสัน ช.เอราวัณนะครับผมยินดีต้อนรับสู่นิสสัน ช.เอราวัณนะครับผมวันนี้จะมาขอเสนอกับเจ้าตัวรุ่นนิสสัน Kicks e-Power นะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆ ออกรถดาวน์ 25% นะครับผม 0% แจ็คจัดให้7 ปี 7 ปี 7 ปีแอคโคมา 7 ปีปีปี รับรองนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าเทคโนโลยีอัด ก็ไปแบบเพียบมากเลยครับถ้าสนใจอยากจะทดลองขับหรืออยากจะมาดูตัวรถนะครับเชิญที่นิสสัน ช.เอราวัณนะครับผมกับโปรโมชั่นจะควบกล้ำทำไมกับโปรโมชั่นดีๆครับของนิสสัน Kicks e-Power นะครับดาวน์ 25% ผ่อนไปเลย 0% 7 ปีเงินสดเก็บไว้ครับไม่ต้องเอามาใช้ทั้งหมดนะฮะกับเจ้าตัวนิสสันคลิกแล้วเดี๋ยวแจ็คจะพาทดลองขับหรืออยากจะมาชมมาต่อรองมาดูข้อมูลต่างๆใช้เอกสารอะไรเชิญนะครับผมวันนี้ขอฝากกับนิสสัน Kicks e-Power นะครับ สวัสดีมากครับ มา